อ๋อมิกกี้ไม่นะท่านประธานนี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะท่านประธานตายแล้วแน่เลย
ไม่เป็นไรแค่อู้งานนิดหน่อย
ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรหรอกรับกูไป อะไรกันเนี่ยไม่เห็นมีตังค์สักกระแดงเดียวเลยอ่ะ ว่าเดี๋ยว นี่กระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหนเนี่ยไม่นะมันหล่นแถวนี้ได้เลยมันทำไมไม่เห็น
1 2 3โอ้โหมีแต่แบงค์ร้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะกระเป๋าตังค์ของฉันนะ ว่าไงนะไอ้เด็กเวรนี่ กลับมาแล้วครับแม้วันนี้สบายใจจังเลยไม่มีใครอยู่บ้านแล้วก็ต้องถอดเสื้ออย่างสบายใจแล้วมันจะโอ้ยไม่เป็นไรพระเอกแล้วจืบดิสบายใจจังเลยหมูเด้เพื่อนเอ๋ยกันเคยบัดจะสั่งเวลาก็ได้หากเราแล้วทั่วกันไม่กาจนหน้าเลยกายอยู่เลย
พี่ชายคะ
อะไร
คือว่าเห็นกางเกงในหนูที่ตากไว้ไหมอะ
กูจะไปรู้ไหมเล่า ความรู้สึกในตอนนี้เนี่ยเหมือนฉันเป็นพระเอกหนังเกาหลีเลยเนี่ย อีห่าเอ้ยมึงบ่ได้ชมตัวเองอยู่นั่นแหละมึงดูกูเปียกมาแล้วเนี่ย ขอบคุณจำไว้นะคุณสมบัติแรกที่ทำให้นายเป็นพระเอกได้นั่นก็คือการช่วยเหลือผู้หญิงแต่ทั้งที่เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลืออะไรเลย่
ใช
อาจจะไป ไอสัตว์แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ลูกเตะทะลุเพดานอาจารย์ดูหน้าดิโอร่า บ้าว้า เจ็บจุง
ไป ฮึบ ว้า
อ๋อน้ำมันปั๊มน้ำมันนี่นะโอ้หิวน้ำพอดีเลยขอใช้บริการหน่อยนะฮึบ แดก ไม่นะ กูนี่ถึงกับสตัน ไม่นะนอร่า มึงแดกน้ำมันเข้าไปได้ไงวะเนี่ย เอาละหนึ่งสอง แล้วก็ทำอย่างงี้จืบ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  มันจะไปเหลือเลย
ไม่นะ ทำไมฉัน ถึงขยับตัวไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้เลยมืดก็มืดหรือว่า ฉันจะโดนขังอยู่ในห้องมืดแน่ๆเลยโอ้โหไม่นะ ดิฉัน ต้องหาทางออกมันเราต้อง ยิงไป เวรกรรมฉันจะทำยังไงได้เนี่ยบางที อาจจะไม่มีใครได้ยินเราก็ได้ เราต้อง อะไรกันเนี่ยนี่มัน ต้องเป็นหมาป่าแน่ๆ ไม่ได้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  ตรงนี้ มัน นี่มันกองไม้แน่ๆนี่มันต้องเช็คกองไม้แน่ไม่ได้แล้วเราต้องขยับไป ไม่นะ มันจะมาทำร้ายเราแล้ว มันมาแล้วเฮ้ยไม่นะ ตีตีตีสู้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 อ้าว ไม่ไหวแล้ว อย่าทำฉันนะ โอ้โหไอ้นี่แรงยี่จะมัน วันนี้มา มันสลบไปแล้วมันสลบไปแล้วทีนี้แหละเราต้องออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไปนะนั่นมันเสียงอะไรมีคนกำลังมาที่นี่ไปนะต้องหลบต้องหลบโอเค คือ
ไปกู
ไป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 ผีผีผี แล้วมึง โอเคน่าจะใช่บ้านหลังนี้แหละนะมีพัสดุมาส่งนะคะไม่ทราบว่ามีใครอยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่า งั้นไม่ขอยุ่งแล้วกันนะ มึงอย่าทำเป็นว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยหรือไงฮะ One two three
อ้าว
จะว่ายน้ำทักทีมันก็ต้องทำหน้าหล่อหน่อย
มันจะรอดไหมวะนั่น โอ้สุดยอดไปเลย
เป็นไงล่ะการว่ายน้ำของฉันนะที่
ไม่ใช่ ใครก็ได้สกอนช่วยคิตตี้หน่อยฉันคือคิตตี้เหมียวนะเหมียวใครก็ได้ช่วยกูหน่อยเหมียวจะตายอยู่แล้วจะกูคิตตี้หน่อย
หล่นแล้ว ทันพอดีเลย
เธอเคยดูคลิปดังปากกาวิเศษไหมอะปากกาวิเศษอะ ปากกาวิเศษเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินนะ งั้นฉันจะเล่าให้ฟังนะ ปากกาวิเศษจงเปลี่ยนฉันให้เป็นกาลี อ๋อฉันรู้แล้ว กาลี